เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารของทางต่างประเทศกันหน่อยนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของธุรกิจต่างๆก็ยังคงอยู่ในสถานะของการปลดพนักงานกันต่อไปแล้วก็จำเป็นต้องปิดกิจการกันต่อนะฮะโดยเฉพาะร้านเกมที่มีชื่อว่าเซก้า แซมมี่ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยเวลาไปญี่ปุ่นนั้นต้องเคยเข้าไปเล่นที่นี่แน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เศรษฐกิจของญี่ปุ่นในขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีการนำของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มีชื่อว่าซูงะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการควบคุมเกี่ยวกับโรคระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศญี่ปุ่นนั้นจนถึงขณะนี้ปรากฏว่าเกิน หนึ่งแสน คนขึ้นไปแล้วและก็ในพื้นที่สำคัญซึ่งขณะนี้กำลังเข้าสู่หน้าหนาวด้วยโดยเฉพาะยิ่งทางตอนเหนือของญี่ปุ่นก็คือเกาะฮอกไกโดเนี่ยนะครับมีการรายงานว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อในเกาะฮอกไกโดนั้นเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกับคล้ายๆในช่วงตอนที่เกิดโรคระบาดครั้งแรกจนในครั้งนั้นต้องมีการประกาศสภาวะฉุกเฉินแล้วก็ปิดล็อกเมืองที่ฮอกไกโดแล้วก็เมืองซัปโปโรไปนะครับในกรุงโตเกียวเองนะครับเมื่อประมาณสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการรายงานจำนวนของผู้ที่ติดเชื้อในกรุงโตเกียวเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าหลักร้อยขึ้นไปเช่นกันนะครับแต่ว่าจุดนี้เองครับก็ทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นไปอย่างล่าช้าและในบางธุรกิจในบางย่านบางเมืองนั้นถือว่ายังคงย่ำแย่อยู่นะครับธุรกิจร้านเกมที่เรียกกันว่าเซกาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเคยไปไหมฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเคยไปใครที่ไปญี่ปุ่นแล้วแล้วก็ไม่ว่าคุณจะพักในย่านสำคัญเช่นชินจูกุนะฮะชิบูย่าเนี่ยฮะโตเกียวในพื้นเมืองใหญ่ๆโอโยโกฮาม่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะแหล่งสำคัญทั้งนั้นเลยนะฮาราจูกุอะไรอย่างนี้ตามเนี่ยเวลาเราลงมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นร้านเกมของญี่ปุ่นซึ่งก็เปิดถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้นครับเรียกว่าร้านเกมเซก้าแซมมี่เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยธุรกิจไม่สามารถจะฟื้นกลับมาได้พอสมควรเลยนะครับเซก้าแซมมี่เนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจต้องมีการทำให้ธุรกิจตัวเองนั้นไปรอดสองอย่างด้วยกันครับคือมีการขายหุ้นออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจเซกาเอนเตอร์เทนเมนต์ ก็คือผู้ให้บริการร้านตู้เกม มากกว่าสองร้อยสาขาในญี่ปุ่นให้กับคู่แข่งร้านเกมที่มีชื่อว่าเจนด้า ก็คือต้องลดต้นทุนเอากระแสเงินสดเข้านะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทางด้านเซก้าแซมมี่เนี่ยนะฮะได้ตัดสินใจลดต้นทุนอีกจุดหนึ่งก็คือให้พนักงานของร้านเกมเนี่ยนะครับ ลาออกโดยสมัครใจ โครงการนี้ถูกจัดขึ้นทันทีครับเพื่อต้องการให้พนักงานในร้านเกมของเซก้าแซมมี่ที่อยู่ทั่วไปในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะจะต้องมีการลดจำนวนพนักงานตรงนี้ถึงหกร้อยห้าสิบคน นะครับโดยการลดจำนวนพนักงานหกร้อยห้าสิบคนเนี่ยคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั้งหมดของเซก้าแซมมี่ที่มีร้านอยู่ทั่วญี่ปุ่นเนี่ย เก้าพันห้าสิบเอ็ด คนแต่ต้องลดให้ได้หกร้อยห้าสิบคนนะครับทีนี้สิ่งที่เรามองต่อไปตรงนี้ก็ปรากฏว่า ต้นทุนในการประกอบการของร้านเกมเซก้าแซมมี่เนี่ยซึ่งเปิดมาถึงหกสิบปีเต็มๆเนี่ยยังคงไม่สามารถจะลดลงได้ต้นทุนของร้านเกมเนี่ยนะครับหนึ่ง ตึกที่เช่า ธุรกิจของญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นการเช่าเท่านั้นครับ เนื่องจากว่าที่ดินมีราคาแพงนะตรอกซอกซอยต่างๆ และย่านสำคัญต่างๆล้วนมีราคาที่ดินที่แพงมาก การจะเป็นเจ้าของตึกเลยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก โดยโมเดลของธุรกิจส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นก็คือการเช่าพื้นที่เท่านั้นครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดเป็นต้นมา การเจรจาการลดค่าเช่าเองแม้จะมีอยู่ แต่ก็ไม่ได้รับผลตอบแทนกลับมา หรือว่าความคาดหวังที่สูงเลย ในขณะเดียวกันณขณะนี้เนี่ยนะครับถ้าจำเป็นต้องเช่าต่อ แต่รายได้กลับไม่เข้า เนื่องจากว่าร้านเกมเป็นร้านที่อยู่ในประเภทธุรกิจทั้งกิจกรรมและกิจการทางเศรษฐกิจที่สุ่มเสี่ยงต่อการรวมตัวของคนเป็นจำนวนมาก สิ่งที่มองต่อไปคืออะไรครับ ร้านเกมเป็นสถานที่ปิด แม้จะมีระบบของการกรองอากาศ ventilator อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าการที่นั่งเล่นเกมโดยเฉลี่ยของคนญี่ปุ่นที่นั่งเล่นเกมในแต่ละครั้งที่เข้าไปนั้น จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาทีขึ้นไป นี่ไม่นับคนต่างประเทศที่เวลาเขาเป็นนักท่องเที่ยวไปแล้วเขาชอบเล่นเกมนะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้ทั้งหมดประกอบกับณขณะนี้เนี่ยนะครับ มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ที่อาจจะต้องพิจารณาทบทวนมาตรการบางอย่างในการรักษาระยะห่างภายในร้านเกมเกิดขึ้นอีกครั้ง ถ้าหากว่าตัวเลขสถานการณ์ของการติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศ หรือเชื้อนำเข้านั้นเข้าข่ายในการเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่กำลังมาถึงของประเทศญี่ปุ่น ร้านเกมไม่ได้มีแค่เพียงแค่ในกรุงโตเกียวครับ มันกระจายอยู่ทั่ว เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเนี่ยเซก้าแซมมี่มีพนักงานทั่วประเทศถึง เก้าพันห้าสิบเอ็ด คน ในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงต่อการกลับมาระบาดซ้ำสอง และอาจจะต้องเจอการประกาศสภาสถานการณ์ฉุกเฉินอีกก็คือที่ฮอกไกโดหรือตอนเหนือของทางด้านญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงจำเป็นครับที่ร้านเกมอย่างเซก้าแซมมี่นั้นจำเป็นต้องลดต้นทุน ตัวธุรกิจไม่เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับรายได้ของคนเองก็ไม่เข้ามา เนื่องจากมาตรการรักษาระยะห่าง แล้วก็ยิ่งเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวนะฤดูหนาวด้วยแล้ว ยิ่งสุ่มเสี่ยงต่อโอกาสในการจะแพร่กระจายของเชื้อด้วยเช่นกันนะครับ